ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 12 ตันนะครับลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น PC 120-8 นั่นเองนะครับ-8 ก็แน่นอนนะตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจะไม่ใช่รุ่น7ที่เป็นเครื่อง direct ธรรมดาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยพออัพมาเป็นรุ่น 8 ปั๊บเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น common rail แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะพอเป็น common rail นะฮะพวกการทำงานของเขาการตอบสนองเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะทำได้ไวตอบสนองได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ความนิ่มของเขาเนี่ยแน่นอนนิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับโอเคบอกได้เลยนะครับว่าเจ้าตัว 120 รุ่น 8 คันนี้เนี่ยมาสภาพค่อนข้างสวยมากๆเลยนะเดี๋ยวเราจะพามาดูสภาพนะฮะรอบคันของเขาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะครับแล้วเดี๋ยวพอขับ test เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาอ้อมขึ้นไปนะฮะดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขากันต่อด้วยนะครับนี่นะฮะเริ่มจากตัวสเปคตัวนี้ของเขากันเลยก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับสเปคที่เป็นลายหัวกระแทกหรือว่าลายแยกแบบนี้เดิมๆมาให้จากโรงงานเลยนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปติดเพิ่มเนี่ยลูกค้าต้องกำเงินประมาณ 200,000 กว่าเกือบ 300,000 เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ120รุ่น8นะครับใหม่นะครับสวยนะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยบอกได้เลยว่าเนียบมากๆนะครับสวยมากนะครับนี่ นะฮะรอยผุรอยสนิมเนี่ยโอ้โหไม่มีนะครับลูกค้าครับถือว่าสวยมากนะก็น่าจะแบบว่าใช้แค่แบบในไซต์งานก่อสร้างนะครับไม่ได้ลงดินลงเลนนะช่วงล่างก็เลยเนี่ยมาค่อนข้างสดมากๆนะครับนี่นะฮะ PC 120 ด้านข้างก็จะตีตาชัดเจนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เปิดมาด้านข้างนะก็แน่นอนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะครับหม้อแบตเตอรี่หม้ออากาศนะครับแล้วก็พวกหม้อนงหม้อน้ำนะครับก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะเวลาที่แบบว่าเราจะเปิดนะฮะ service ก่อนการใช้งานรถตอนเช้าเนี่ยเราก็เปิดฝั่งนี้แล้วก็เอาปืนลมเอาสายยางฉีดเป่าทำความสะอาดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ PC 120-8 นะ นี่หล่อมากนะครับด้านหลังก็มีกล้องนะฮะกล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้ KOMATSU ตีตาชื่อแบรนด์แบบนี้เลยนะครับเท่มากนะครับสวยมากนะครับเนี่ยนะฮะโอ้โหเฟรม เนียบมากนะครับบอกเลยนะครับ <laughs> สวยมากนะครับอ่ะดูภายในกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะ KOMATSU นะครับบอกก็แน่นอนตีตาบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอ่ะนี่นะฮะหน้าจอก็แน่นอนนะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่แบบนี้แล้วนะครับก็สวยงามแล้วก็ดูง่ายใช้งานง่ายมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test กันนิดนึงนะครับเริ่มจากตัวเดินก่อนนะครับ หน้าถอยหลังนะครับ ขวานะครับ นะฮะซ้ายนะครับตัวเดินก็สู้แรงดีปกตินะลูกค้าครับไม่ได้แบบดึงวูบอะไรนะตัวนี้นะ นี่นะฮะ ตัวเดินแรงดีปกติเดี๋ยวมาลอง test แรงปั๊มกันบ้างนะครับ ก็กดตัวลอยได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของแรงปั๊มเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงดีปกตินะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกระบบไฮดรอลิกของเขานะครับก็ใช้งานได้ครบดีหมดนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะสวิงซ้ายขวากวักบูมเข้าออกนะครับนี่ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆกันต่อนะครับชึบ ดึง safety ลงนะครับ นี่นะฮะปั๊มแรงตัวเดินแรงนะครับ สวยนะคันนี้ ชึบโอเคไปกันต่อนะครับ นะครับ เนียบนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่น8คันนี้นะครับลูกค้าครับสภาพเนี่ยมาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับถ้าเกิดท่านที่กำลังตามหา120รุ่น8ที่เน้นความสวยๆนะครับสภาพสวยๆนะฮะสดๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยจบนะครับบอกเลยนะครับนี่นะฮะภายในสวยนะครับปั๊มเปิมก็แน่นอนนะมาแห้งสวยดีมากนะครับจุดรั่วซึมนะครับตามสายตามโอลิงเนี่ยก็ไม่มีเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับนี่กริปเลยนะฮะด้านข้างก็แน่นอนนะก็จะมีช่องเก็บของตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อเราใส่พวกกระบอกอัจจารบีประแจนะฮะพวกนี้เนี่ยก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็สภาพบูมอาร์มก็แน่นอนนะรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับนี่นะครับ air control นะครับ นี่นะฮะชุด air control มอเตอร์สวิงนะครับก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมนะครับตามสายนะฮะตามฝาครอบวงครอบวาล์วพวกนี้เนี่ยก็ไม่มีตรงไหนที่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับก็ถือว่าแห้งสวยทั้งคันนะคันนี้นะครับแล้วก็สภาพด้านบนนะครับหลังคานะฮะแผงโครงแผงเครื่องเนี่ยมาสวยหมดนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะคันนี้นะครับอ่ะดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับนี่นะฮะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะตามสไตล์รถขุด 12 ตันเลยเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์KOMATSUนะครับ 4D95L นั่นเองนะนี่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่ นะครับบอกได้เลยว่าสวยสดงดงามมากๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มและก็เงียบดีมากเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยมากนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันนะเป็นสภาพเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เป็นการพาลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว PC 120-8 คันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถขุดKOMATSU PC 120นะครับ-8 คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอนะครับตอนขับรถลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็น120รุ่น8ที่ มาสวยมากๆนะครับช่วงล่างนะฮะเครื่องปั๊มของเขาเนี่ยมาสวยหมดเลยนะครับที่สำคัญนะพวกแรงปั๊มนะฮะตัวของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แรงดีหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับคันนี้นะครับที่สำคัญนะได้ลายแยกแบบนี้เดิมๆจากโรงงานไปให้พร้อมเลยนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่นะกับตัว KOMATSU PC120-8 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ